Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม The Battle Cat วู้ฮู้ก็กลับเข้ามาแล้วเป็น อี พี ที่สามแล้วนะผมกับศึกการต่อสู้สงครามระหว่างน้องแมวกับพวกเราสัตว์ทั้งหลายนะผมนะกับการที่จะครองใจมนุษย์ทั่วโลกนะครับผม <laughs> มาเล่นเลยดีกว่า อ่าผมก็อยู่ในแมวศึกอ่ารุกฮือนะผมเหมือนเดิม <laughs> เนื้อเรื่องนะผม ไอเทมโบนัสนะผมเคลียร์ด่านกรีดนะผมเพื่อปลดล็อก unit พิเศษแมวทัวร์โอ้โหมีสองเม็ดนะ <laughs> อ่าก็อ่าอะไรเราจะไม่สนใจทั้งนั้นเนี่ยปาฏิหาริย์ของพระเจ้านะผมแมวใช้อาหารแมว แต่อะไรอะให้เอฟเฟกต์ที่ทรงพลังสุดๆช่วยได้จริงๆยามอับตาจนนะผมขอให้พระเจ้าช่วยให้ชนะได้นะผมซึ่งผมได้ซื้อเอาอาหารแมวไปซื้ออ่าปาฏิหาริย์ของพระเจ้ามาแล้วนะผม Hand of the God นะผม <laughs> แต่ว่ายังไม่กล้ากดใช้ทุกคนต้องรอฉุกเฉินก่อนอะมีน้อง เอฟ ซี บอกให้ผมขูดอ่าแมวขูด มาเล่นแมวขูดกันซะหน่อยนะเพื่อจะได้อาหารแมวนะผมทำการขูดเข้าไป เอ้ยรางวัลที่หนึ่งเจ้าแจมสุดๆเลยว้าวคุณได้รับอาหารแมวหนึ่งร้อยนะผม <laughs> เรียกว่าอะไรจะโชคดีขนาดนี้ให้โพสต์ลงโซเชียลนะผมผมไม่โพสต์ใดๆทั้งนั้นเฮ้ยเปิดกาชากันก่อนไหนๆก็ไหนๆนะผม <laughs> ไม่ได้ว่าแมวใหม่ต้องมีโอเคหมุน <laughs> เสียงกูนี่ทุเรศเหลือเกินไอ้ อ่าถ้าเราได้ตัวตัวเหมือนเดิมนี่มันยังไงอ่ะ อ่าใช้ตอนนี้คือ เราก็มีอยู่แล้วไงอ่าจะอัปเดตตัวละครตัวนี้หรือไม่นะผมอ่าใช่ดิอัพไปเลยแมวป่าก็คู่กับแมวป่านะหรือว่าเราจะเอาไปเป็น เอ็กซ์ พี ดีวะ อ่ามันแทนกันได้ไหมไม่ก่อนไม่ก่อนผมสงสัยอยู่ อ่าถ้าเราเปลี่ยนเป็น เอ็กซ์ พี ล่ะ อุ้ยเปลี่ยนเป็น เอ็กซ์ พี ได้นะแน่ใจหรือไม่ว่าคุณอ่าต้องการที่จะแลกเป็น เอ็กซ์ พี อ่าใช่นะผมแลกเป็น เอ็กซ์ พี เพราะว่าเผื่อเราอาจจะเจอแมวที่ดีกว่านี้นะผมมาหมุน พวกแมวป่านี่เป็นแมวธรรมดาเท่านั้นนะผม เอ้ยแมวขายาว จริงๆมันชื่อแมวอะไรวะแมวอี้ <laughs> เปลี่ยนเป็น เอ็กซ์ พี นะผมโอเคหนึ่งหมื่นหกพันนะผมใช่เลยเปลี่ยนทันที <laughs> หมดแล้วนะผมสำหรับกาชาของผมที่อุตส่าห์เก็บอบออมมาอุ้ยตอนนี้มี สามหมื่นสี่พัน เลยอ่ะโอ้โห อะไรจะดีขนาดนี้ต้องอัปเกรดอะไรหน่อยไหมอ่าผมจะยังไม่อัปเกรดแมวก็แล้วกันผมจะอัปเกรดเป็นพวกทรัพยากรก็แล้วกันนะผมเอา อืมการศึกษา พลังงานแมวอ่าปืนเอากระเป๋าตังค์ก่อนดีกว่าประสิทธิภาพก่อนดีกว่าอ่าโอเค ประสิทธิภาพ อ่าเป๋าตังค์อ่าแล้วก็เอาเป็นงานวิจัย อ่าแล้วก็พลังชีวิตยังเพราะว่าเรายังไม่เคยโดนตีเลยนะผมโอเคแล้วก็เป็นการศึกษานะผมแล้วก็อ่าพลังงานสูงสุดนะผมโอเค <laughs> เหลืออีกเป็นหมื่นพูดเลยว่าเหลืออีกเป็นหมื่นอ่าเดี๋ยวค่อยอัพอะไรอย่างอื่นดีกว่านะโอเค เพราะเรายังสู้ได้อยู่นะผมไปเริ่มกันดีกว่านะผมตอนนี้ผมก็มีอ่าแปดสิบห้าเหรียญตาแล้วนะผมอินเดียรุย <laughs> ไม่ได้ว่ะแมปใหม่ต้องมา <laughs> ศึกเริ่มต้นขึ้นแล้วนะผมอ่าตอนนี้ผมก็ได้เอาเอฟเฟกต์เสียงออกไปนะผมเพราะว่าน้อง เอฟ ซี บอกว่ารำคาญเอฟเฟกต์เสียงอยากฟังเสียงพี่แบบเต็มๆดูที่ว่าพี่จะพูดตรงไหนที่มันไม่ชัดไง <laughs> อุ้ย นี่มันข้าวราดแกงกะหรี่อ่ามีอ่าไอ้แท่งๆนี่ขึ้นมาน่าจะเป็นโรตีป่ะโรตีอ่าแกงบาราติเอ <laughs> ไม่ใช่แล้วบาราติเอนี่มันไอ้นี่ละอ่าลูฟี่ซันจิละ <laughs> โอเค วิอัพจัดจัดอ่ะวิตอนนี้พันเจ็ดเลยเหรอ วิเรานี่ไม่ธรรมดาเนี่ยเรา อ่ามันเข้ามาใกล้แล้วแต่เราก็ไม่กลัวใดๆทั้งนั้นนะผมอัพไปก่อน <laughs> อ่ามีร้อยหนึ่งนะผมอ่าเอาแมวปกติออกมาสู้อ่ะตอนนี้ผมได้มีแมวใหม่กำเนิดขึ้นมานะผมนั่นคือแมวซูโม่ อ้วนจัดๆเลยเดี๋ยว <laughs> เรียกว่าตียับนะผมนี่เห็นไหมเนี่ยตบตบก็ให้ตบตบก็ให้นะผมแล้วก็แอร์ยังทุกอย่างเหมือนเดิมแล้วอีกตัวหนึ่งที่เข้ามาใหม่เลยนะสำหรับของผมนะผมนั่นก็คืออ่ายิงเลเซอร์ก่อนโอ้โหยิงไกลมากดูดิโอ้โหยิงถึงบ้านศัตรูเลย <laughs> ไม่ธรรมดาจริงๆอ่าตัวใหม่ก็คือแมวอ่าแมววัวนะผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบว่าวิ่งไวมากเห็นไหมวิ่งดุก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 มาเลยนะผม หน้าเป็นแมว <laughs> ตัวเป็นวัวจัดกันไปมงก็ให้นะผมนี่แน่โอ้โหมันฟิตเร็วมากเลยแมววัวนะผมสุดจัดเลยทีเดียวแล้วก็แมวปลานะผมเออสงสัยคราวนี้ผมต้องชนะซะแล้วอ่ะทุกคน <laughs> สามพันห้าเนี่ยของเราเลือดมีสี่พันแล้วนะผม อุ้ยมีฮิปโปสองตัว สุดจัดว่าสุดจัดว่าได้สิอย่างเงี้ยต้องหืออ้าวชนะไปแล้วฮิปโปทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> ได้รับ สี่พันแปดร้อย นะผมอาด่านที่ผมย้อนกลับไปเล่นเนี่ยมันก็จะได้ เอ็กซ์ พี น้อยลงไปเรื่อยๆนะผมอ่ารับอาหารแมวก่อนไม่ได้ว่ะเราได้ยี่สิบอาหารแมวเลยว่ะทุกคนโอ้โหเจ้าแจ่มสุดๆอ่าเรามีแมวอะไรใหม่ไหมไม่มีนะผมดังนั้นต้องเริ่มต่อไปไม่สนใดๆทั้งนั้นอ่าเราไปที่เนปาลแล้วเหรอนี่ดินแดนถิ่นพระพุทธเจ้าเลยนี่ <laughs> โอเคมา เราจะมาสำเร็จวิชาอรหันต์กันที่นี่ไม่ใช่ <laughs> มาอ่านี่ไงแมวที่อ่าเป็นพระอาทิตย์อยู่ข้างบนนะผมเลยต้องไม่เรียกพระอาทิตย์ดิความมืดทรงผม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 สยายผมสยายอ่าแบบเทพโอเค เราแบบ ไม่ต้องไม่ต้องลุกไปก่อนก็ได้ให้เขาคืบมาก่อนนะผมเพราะว่าอาตะกี้มีฮิปโปไม่น่ากลัวนะผมนี่เป็นอ่าภูเขาฮิมาลัยป่ะแล้วก็อ่าพวกอ่าทิเบตทิเบตป่ะมีสิทธิ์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 อ่ะกดมั่วๆไปก่อนโอเคยังไงก็ทันอยู่แล้วอุ้ยมีพันเจ็ดเลยเหรออยากจะรู้เหมือนกัน อ่ามันเข้ามาใกล้อ่าผมอ่ะกดจัดจัดอ่ะโอเคทันอยู่แล้วเห็นไหม <laughs> โอ้ยเลเวลเจ็ดนี่มีสองพันแล้วนะจะบอกให้นะผมอัตราสูงสุดของการ drop นะผมโอเค ก็อยากจะรู้ว่าอ่าแปดนี่มันจะเท่าไหร่นะผมก็อุ้ยสบายเล่นแบบชิวๆ โอ้โหพวกนี้ไม่ใช่คู่ต่อสู้เราเลยนะผมเพราะว่าผมอัพเลเวลเยอะมากพวกนี้เลเวลสี่เลเวลห้าทุกตัวเลยนะผมสำหรับอ่าการเล่นทีแรกนี่ก็ถือว่าเยอะเลยนะโอ้โหยิง ยิงถึงหน้าบ้านศัตรูอะแกดูโหดจะจัดแมววัวต้องมาแล้วว่ะแล้วก็อ่าแมวปลาแซลมอนนะผมก็แออจริงๆมันชื่อแมวปลาเฉยๆแหละกูดูดิฟันจะจัดอ่ะนินจาเห็นไหม ฮาโตริเลยเอ้ยมีหมูโอเค ได้เดี๋ยวเจอคู่ต่อสู้ที่คู่ควรแล้วนะเอออุ้ยหมูสองตัวเลยอ่ะเท่านั้นแหละบ้านพังก่อนนะผมเพราะว่า <laughs> ฉันมีแทงที่สมบูรณ์อ้าวแทงตายไปแล้ว <laughs> แทงที่สมบูรณ์แทงไปแล้วนะผมโอเคไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่อ่ะเด้สู้ได้เชื่อเด้เดี๋ยวยิงเลเซอร์ตามไปนะผมแต่ว่าทับหลังของเราก็มาแล้วนะผมนี่ทับหลังนาลายไม่ใช่ทับหลังเฉยๆนี่แหละอ่าไม่เกี่ยวกับภาษาถิ่นใดๆทั้งนั้น <laughs> พังไปแล้วชนะโอ้ยห้าพันหนึ่งเลยอ่ะแจ๋วแจ่ม มีแมวใหม่เราอัปเกรดอยู่ ได้แมวใหม่อีกแล้วอุ้ย โอ้ยได้การ์ดระดับ rare ต้องไปสุ่มกาชากันซะหน่อยนะครับผมอ่าโบนัสพิเศษได้รับอุ้ยอุ้ยมาแล้ว item ต้องมาแล้วว่ะ อุ้ย item แรกของผมเลยเนี่ยเพิ่ม speed up นะผมอ่าไม่ได้เข้ามานี่ก่อนอัปเกรดก่อนนะผมอ่ามีแมวพิเศษมาใหม่นะผมนั่นก็คือแมวเฮ้ยแมวซามูไร ต้องจัดกันไปนะเก้าสิบกระป๋องเองจัด unit ใหม่นะผมโอเค <laughs> วิเก้าร้อยเอง อัปเกรดซะหน่อยอ่าความจริงใจคือวิถีแห่งนักรบนะผมมีพลังชีวิตและการโจมตีอ่าดีพิเศษเป็นแมวที่อ่าเหมาะรอบด้านนะผมดังนั้นอัปเกรดซะหน่อยไม่ได้ว่ะอ่าสักเลเวลสี่ก็แล้วกันโอเคสวยโลนจัดๆเพราะตอนนี้มีเยอะแม่นะผมเราต้องไปจัดทัพซะหน่อยอ่าจัดทัพแมวนะผมอ่าตะกี้มันใช้เท่าไหร่วะอ่าแมวพิเศษใช่ไหมแมวพิเศษเฮ้ยเรายังไม่ได้ อีเราได้ชากระปองแมวแรมาด้วยอ่าสามร้อยห้าสิบใช่ไหมเราจะแทนตัวนี้นะผมอ่านี่ไงเห็นไหมเต็มแล้วอะครบแล้วอะทีเนี้ยอ่าออกกัน เราก็ไปเปิดชากระปองก่อนนะผมไม่ได้ว่ะกาชามันต้องมาว่ะมันต้องได้แมวสักตัวอ่าอุ้ย นี่มัน อ่าป้องกันสุดแกร่งต่อสู้อ่าศัตรูสามประเภทนะผมอ่าคอนอ่าชื่ออะไรอะคอปสฟิงจอมพลังอ่าแตะ banner ที่อ่าเพื่อเลือกดูนะผมไม่สนใจใดๆทั้งนั้นอุ้ย unit ใหม่แจ็คสายฟ้า ความยุติธรรมอะไรก็ไม่รู้สักอย่างเอ้ยนี่พวก iron ว่ะเราต้องเปิดพวก iron กันว่ะไม่ได้ว่ะบุษเสือ แทน <laughs> Super rare แมวยกน้ำหนักอืออ่าแมวยกน้ำหนักจริงๆด้วยคุณนึกแล้วชื่อตรงตัวเป๊ะเลยทีเดียวนะผมตกลงโอเคอ่าส่งไปที่ตู้เย็นไหมส่งไปที่ตู้เย็นก่อนกันแล้วกันนะผมเดี๋ยวอุ้ยไม่ได้ว่ะเราต้องจัดทัพซะหน่อยว่ะอุ้ยเดี๋ยวเรามีแมวใหม่สองตัวเลยนะขอไปอ่าไอ้นี่ก่อนแล้วกันนะ อุ้ยแมวระดับพิเศษนะผมต้องรับอาหารซะหน่อยอุ้ยมีธงด้วยอ่ะเจ้าแจมสุดๆไอตัวนี้ไม่ธรรมดาแล้วก็เอ่อ ตะกี้แมวแรใช่ไหมอยู่ข้างกันปะอยากรู้เหมือนกัน แมวแรแมวแร เอ้ยยังโอ้โหยังอยู่ในตู้เย็นนึกแล้วเชียวแล้วเอาออกไปจากตู้เย็นก่อนทุกคน <laughs> ต้องออกไปจากตู้เย็นก่อนอ่าอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อ่าใช้ดิใช้ใช้โอเค นะการปลดล็อกตัวละครตัวนี้นะผมใช่ดิปลดล็อกไปเลย อ่าผมจะอ่านซะหน่อยอ่ะตายแล้ว ต้องไปอ่านที่ไหนอะข้อมูลแมวกันโอเคอ๋อเป็นแมว super rare นะครับผมไม่ใช่แมว rare โอเคผมก็ว่าทำไมหาไม่เจอนะผมอ่าแมวยกน้ำหนักนะผมการยกน้ำหนักคือจุดสูงสุดของฟาร์มบินชัยนะผมเลี้ยงลูกสิบเอ็ดคนภรรยาเจ็ดคนรวมทั้งพ่อตาแม่ยายด้วยนะผม damage มหาศาลต่อศัตรูสีดำนะผมโจมตีพื้นที่โอ้โหสุดจัดนะเจ๋วแจ่มสุดๆเป็น super rare นะผมผมก็หาอยู่นั่นแหละว่าทำไมหาไม่เจอจัดทับแมวหน่อยนะผม ก็เป็น super rare เลยทีเดียวดังนั้นต้องเข้าแมวอ่า super rare นะผมมาใหม่ล่าสุดเก้าร้อยเลยเหรอเมื่อเก้าร้อยอย่างนี้เดี๋ยวเราจะต้องเอาอ่าผมจะเอาเป็นตัวนี้ออกไปกันแล้วกันนะผม เอาตัวนี้มาสลับมาเนี่ยเอาตัวนี้กลับเข้ามานะผมแล้วก็เอาตัวนี้นะผมโอเค แค่นี้ก็สวยโลนจัดๆแล้วแอบสุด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 ได้ได้ได้เลยมาต่อสู้กันต่อนะผมได้เก้าสิบเหรียญตานะผมไปดูไบกันดีกว่าทุกคน <laughs> ฉันจะจัดทุกที่แหละเรียกว่าลุยเละเทะเลยทีเดียวไม่สนใดๆทั้งนั้นอุ้ยดูไบมีตึกแอร์คอนนิแฟร์นะผมแล้วก็มีอ่าสิ่งก่อสร้างมากมายนะผมโอเค <laughs> น่าจะตึกคอนนิแฟร์ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดใช่ไหมตึกที่สูงที่สุดในโลกเลยอะที่อยู่ดูไบนะผมมา ก็ตอนนี้ก็อุ้ยสบายมีหมาหมูอะไรเงี้ยเราแต่ว่ามีอ่าสีดำแล้วนะนะมันอาจจะมีศัตรูสีดำโผล่มาก็ได้นะผมมีสิทธิ์มีเปอร์เซ็นต์หรือว่าเราไปเปิดได้ก่อนก็ <laughs> มีมีมีเปอร์เซ็นต์สูงแต่เรามีแมวซูโม่ไงเราไม่กลัวแล้วนะผมตอนนี้อ่าเป็นแท้งที่ดีฝ่าอ่าเจ้าแมวแท้งนะผมดังนั้นกดให้มันยับยับไปก่อนมาแล้วนะผมแมวซูโม่แล้วก็แมวธรรมดานะผมแมวธรรมดาจะกัดได้แรงกว่าแมวซูโม่นะรู้สึกว่าอย่างนั้นนะผมแล้วก็แมวป่านะแมวนินจานี่พอๆกันนะผมแล้วก็มีแมวชาแมนด้วยชาแมนต้องติดอันดับนะผมโอเคต้องเล่นพลังเวทกันซะหน่อยยิงก่อนยิงก่อนเปิดทางไม่ได้วะตุ้ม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 หืมสวยโลนจะจัดแมวซามูไรต้องมาดิครับ จะดูท่าไม่ตายหน่อย <laughs> ดูดิว่าดีไหม สำหรับเจ้าแมวอู้เดินช้ามากแมวซามูไรมึงเป็นแท้งใช่ไหมเนี่ย <laughs> เอามาแล้วนะแมววัววิ่งแซงไปหมดแล้วนะผมโอ้โหแมวซามูไรเดินช้ามากเพิ่งจะรู้นะเนี่ยว่าเดินช้าจะจัดขนาดนี้โอเคตบยับยับไปแล้วเอ้ย มีตัวศัตรูสีดำจริงๆด้วยอะตัวอะไรอะกับป่า <laughs> เหมือนกับป่าไม่มีเพจเลยทีเดียวเป็ดเหรอนกเพนกวินว่ะเพนกวินจักรพรรดินะผมน่าจะใช่อ่ะนะรู้สึกดูจากหน้าและดูจากอากาศนกเพนกวินจริงๆด้วยว่ะโอเคแต่เราไม่กลัวนะเรามีแมวยกน้ำหนักนะผมเริ่มมาแล้วแมวยกน้ำหนักของเราดังนั้นเวฟสองเราต้องมาแล้วนะผมเพื่อไปปกป้องต่อสู้นะผมมาแล้วโอ้โหมันจะยกมาได้ ช้าชิปพูดเลยชิปจัดจัดอุ้ยมันเริ่มตีเราคืนแล้วว่ะ โอ้โหไม่ไม่ธรรมดาว่ะศัตรูสีดำนี่มันโหดเหี้ยมอำมหิตมากยิงเลเซอร์ไปก่อนนะผมทำลายภายนอกและภายในโอเคแล้วก็อ่ามีแมววัววิ่งมานะผมเสร็จโกเสร็จโกไอ้นกเพนกวินสองตัวนี่เจอยกน้ำหนักหน่อยเป็นไงนี่นะทุ่มลูกโอ้โห ทีเดียวตายหาหมดเลย <laughs> ทุ่มตุ้มน้ำหนักนะผมโอ้โหสุดจัดจริงๆมาสองตัวแล้วนะอ่าศัตรูธรรมดานี่เรียกว่ากิ๊กกี่สำหรับเราทำอะไรเราไม่ได้ต้องรีบจัดการก่อนที่ไอ้นกเพนกวินนั้นจะออกมาอีกนะผม มีสิทธิ์ออกมาอีกว่ะพังแล้วนะผมห้าพัน <laughs> ได้ห้าพันห้าเนี่ยอุ้ยได้ระดับดีเลิศเลยอ่ะพื้นที่รีสอร์ทนะผมอย่างนี้เราก็มีที่พักแล้วดิที่นี่ <laughs> อย่างนี้ก็สบายอารมณ์นะผมโอเคอุ๊ยมีสองหมื่นฝ่าแล้วนะแต่ว่าเราไม่สนใจอัปเดตอะไรทั้งนั้นนะผมเฮ้ยเราต้องไปเฮ้ยอัปเกรด super rare หน่อยไหมเออว่ะผมลืมไปเลยเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูอัปเกรดนะ super rare นี่สำคัญนะรู้สึกว่ารุนแรงมากเลยนะมันต้องมีอุ้ยแปดพันสองเลยเหรออุ้ยพี่เก่งอยู่แล้วพี่เอาไว้ก่อน <laughs> พี่เก่งอยู่แล้วดังนั้นพี่เอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะผมมา ไปสถานที่ต่อไปนะผมเฮ้ย ซาอุดีอาระเบียแล้วว่ะไม่ได้แล้วว่ะอย่างเงี้ยเราต้องมามุสลิมแล้ว <laughs> อ่ะมาศึกต่อนะผมไม่สนใดๆทั้งนั้นอุ้ยทะเลทรายซาฮาราอุ้ยมีอ่าโรงกลั่นน้ำมันมาโอเคโอเค มาถึงมันเริ่มมีฮิปโปมาเลย <laughs> มันมีฮิปโปมาเลยนะแต่ฮิปโปเดินช้านะผมดังนั้นโอเค ขอกูอัพหน่อยไม่กลัวใดๆทั้งนั้นขออัพอ่าต้องเรียกอะไรกรรมกรกรรมกรนะ ในการเก็บแร่นะผมแมวกรรมกรนี่หน้าเหงื่อออกเลยทีเดียว <laughs> เรียกว่าศัตรูมันน่ากลัวมากเลยนะผมยิ่งใหญ่จัดๆอ่าใกล้แล้วมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้ว <laughs> มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วแต่ผมไม่กลัวอยู่แล้วโอเคมาเอาเด้มาจะโจมกันก็ได้นี่มึงช้าขนาดนี้กูไม่กลัวหรอกมาเลยเออเราแมวตัวนี้ก่อนแมวตัวนี้แมวตัวนี้แล้วก็อ่าเราต้องมีแมวนินจานะผมชิบหายแล้วมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะผมฮิปโปก็เก่งมากซะด้วยโอ้โหมันงับเราแล้วอะเรามีแมวชาแมนก่อน แทงเราจะไหวไหมเนี่ยยิงเลเซอร์ก่อนนี่นะตัดกำลังฝั่งตรงข้ามอุ้ยแมวซามูไรมาแล้วผมอยากรู้เหมือนกันว่าอ่าเจ้าซามูไรนี่มันจะตียังไงนะผมเฮ้ยตายไปแล้วอะไม่ได้ยากเท่าไหร่นะเนี่ยแสดงว่าตัวเราแข็งแกร่งขึ้นชิบหายแล้วซามูไรไม่ได้โชว์เลย <laughs> เรียกว่าไม่ได้โชว์เลยโอ้โหเอ้ยโอ้โหฟิตก่อนเลยครับผมนะจัดกันไปอ่าแล้วแมวแมวป่านี่ก็โหดนะถ้าพูดถึงนะผมก็เป็นอาการ์ดธรรมดาที่โหดมากเลยนะไม่ใช่ super rare นะผมไม่ได้เป็น rare ด้วยมา กัดเข้าไปฟิตเข้าไปเรียกว่าสุดจะจัดเอาแมวยกน้ำหนักต้องมาแล้วว่าโอเค เอาเข้าไป <laughs> แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกถ้าแกฮิปโปหมดไปแล้วมีฮิปโปอีกโอเค ตบ อุ๊ยอุ๊ยมันโอ้โหมันเอาธงฟาดว่ะแล้วมันฟาดระยะไกลด้วยโอเคก็ระยะวงก็จะฟาดขึ้นอ้าวชนะไปแล้วว่ะโอ้โหซาอุดิ ไม่ไม่เท่าไหร่ว่ะอุ้ยได้ระดับด้อยได้น้ำมัน <laughs> โอเค อาสารานุคมปลดล็อกแล้วนะผม คุณอ่านทุกอย่างเกี่ยวกับศัตรูที่คุณอ่าเผชิญหน้าได้ที่นี่นะผม สารานุกรมของศัตรูอยู่ตรงไหนวะสารานุกรมเนี่ยอ่าเมนูภารกิจไม่ใช่วะ เอ้ยเราต้องไปที่เมนูดิอ่า นี่ไง อ่านี่ไงมีอ่าคู่มือศัตรูนะผม อ่าก็จะมีห้องหมาชิบะนะผมและคู่แข่งของแมวศึกพยายามที่จะอ่าสอบเข้ามหาลัยในปีนี้นะผมใส่ใจคนอื่นและส่งของขวัญในวันเกิดให้แมวทุกปีนะผม <laughs> มีขนาดนี้เลยล่ะงูนะผมใช้สีน้ำอ่ามาแต้มลายให้ตัวเองนะผมแน่นอนว่าอ่าแพ้ทางน้ำนะผมแพ้ทางน้ำเหรอแต่ข้อมูลดังกล่าวนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเกมเลยแม้แต่นิดเดียว <laughs> คืออะไรของมึงวะเนี่ยอ่าชายพวกนั้นอันธพาลที่ชอบอ่ารุมคนอื่นนะผมเจอกันผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะผมแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าทุกคนค่อนข้างรวยเลยทีเดียวไอ้คนพวกเนี้ย <laughs> ไทยมุงป่ะฮิปโป ฮิปโปอันตรายตัวนี้มีความมั่นใจในความมืดแล้วและก็พลังของตัวเองนะผมเขาเธอมีทักษะการโจมตีอ่าศัตรูหลายตัวพร้อมกันนะผมเราไม่ทราบจริงๆว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะผมเราก็เลยเป็นเขาเธอ อะไรอ่ะพิกเก้ <laughs> ชอบไปใช้บริการซาลอนอ่าทำผิวแทนนะผมนั่นคือสาเหตุที่ทำให้ผิวมีสีแดงนะผมเกิดขึ้นมาในฟาร์มเกษตรอ่าปลอดสารเคมีนะผมทราบหรือไม่ว่าหมูชอบทำความสะอาดนะผมอ่ะ อ่าแจ็คกี้เพิงนะผม อ่าชอบดูหนังกังฟู <laughs> เลยตั้งเป้าหมายว่าจะไปฮอลลีวูดนะผมใช้วิชากังฟูอ่าที่ตัวเองคิดขึ้นมานะผมแล้วก็ยังไม่มีโอเค <laughs> เป็นนกเพนกวินจริงๆด้วยมาลุยต่อดีกว่านะผมก็เออเคนยาแล้วว่ะเฮ้ยเรามาไอ้นี่แล้วว่ะแอฟริกาแล้วนะผมมาลุยกันแอฟริกงฟิกาอะไรไม่สนทั้งนั้นน่ะอุ้ยใช้ยี่สิบสี่พลังงานเลยเหรอใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยก็ มาลุยอุ้ยมีสิงโตด้วยอ่ะเคนยา โอเคมีหมาไม่น่ากลัวอาจจะมีสิงโตออกมามีอ่าแมวแมวใหญ่ <laughs> สิงโตนี่มันก็น่าจะเป็น เป็นพวกของเราอะเออก็เป็นอ่าแมวเหมือนกันมาโอเคก็แมวยักษ์ไงมีสิทธิ์มีสิทธิ์ว่ะนะแต่อาจจะอยู่ฝั่งนู้นก็ได้เราก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะผมอ่าเราต้องเอาแมวออกมาก่อนละไม่ได้แล้วว่ามันเข้ามาใกล้แล้วนะผม <laughs> ไม่ได้เลยไม่ได้เลยแต่ว่าหมาเราสู้ได้แน่ๆนะผมเพราะว่าเรามีนินจานะผมเราไม่กลัวมันเกี่ยวกันไหมเนี่ยแต่ผมว่ามันต้องมีอะไรพิเศษออกมาแน่เลยตัวที่มัน ต้องโหดกึ่งกว่านี้แน่ๆเลยทีเดียวอ่าเราไม่กลัวอยู่แล้วเดี๋ยวบุกเข้าไปเดี๋ยวถึงบ้านมันเนี่ยแหละต้องมีประเด็นแน่ คิดเอาไว้อ่าแต่ซามูไรเดินช้ามากเลยนะในบรรดาทุกตัวนะผมดังนั้น ซามูไรออกมาก่อน <laughs> แต่ว่าน่าจะเป็นคล้ายๆแท้งนะเพราะว่ามีเสื้อก่อไง ยิงเลเซอร์ว่ะไม่ได้ว่ะต้องสุดจัดไปก่อน <laughs> เรามาที่แอฟริกาครั้งแรกเลยนะผมอย่างนั้นต้องทะลวงแอฟริกาซะก่อนไม่ยอมใดๆทั้งนั้นปิดเข้าไปให้มันรู้จักถึงความแข็งแกร่งของเราอ่าแมวป่ามาอุ้ยมีหมูว่ะโอเคแอฟริกามีหมู <laughs> เมื่อมีหมูนี่อะไรมันก็หมูไปหมดไงไม่ยากเท่าไหร่นะผมโอเคไปแล้วแทงกู แต่ว่าไม่กลัวอยู่แล้ว เรามีซัมซามูไรอยู่ <laughs> ซามูอ้าวชนะแล้วนะผมบอกแล้วซามูไรชนะอุ้ยหกพันสองเลยเหรอ่ะได้รางวัลระดับด้อยนะผมตาแห่งอ่าอะไรอะแห่งมามามาไซอ่ากูจะอ่านมาสวยอยู่ <laughs> ได้รับแล้วโอเค ตาแห่งมาสวย <laughs> ใครจะมาซวยกับมึงอะโอเคมาอีกที่หนึ่งก็แล้วกันนะผมก็อ่ามากะมาดากัสการ์นะผมมาลุยก่อนที่พลังงานจะหมดนะผมเหลือแค่ห้าสิบเจ็ดเท่านั้นแต่เราอัพพลังงานมาไงแดงนั้นก็เลยแบบว่าโอ้โหมาดากัสการ์นี่มันต้นในนี่นี่ว่ะต้นอ่าที่อ่ามีอายุนานใช่ไหมทนทนทานทน <laughs> อ่าเป็นตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์ใช่ไหมไอ้ต้นเนี้ย อาจจะเป็นอ่าพืชท้องถิ่นของมาดากัสการ์นะผมโอ้โห นี่พวกคนรวยใช่ไหมผมจำได้ที่ผมอ่านตะเกียไอ้พวกคนรวยนี่มัน มันแบบว่ามาทางอินเทอร์เน็ตใช่ไหม <laughs> เออมันก็เลยจะมาลังควานเราใช่ไหมนี่ตบจังๆเข้าไปเจอแมวฝ่านซะหน่อยจามหัวซะไอ้พวกคนรวยเรียบร้อยไปแล้วนะผม <laughs> คนรวยนี่มันต้องเจอหมอผีมันจะได้โดนหลอกไม่ใช่อะไรอ่ะพวกร่างทรงทั้งหลาย <laughs> ไอ้มันรู้จักซะมั่งอืมมาเลยตีจัดจัดโอเคตายหมดเลยเห็นไหมบอกแล้ว <laughs> เมื่อเรามีชาแมนอะไรมันก็ง่ายนะผมนี่แน่พวกคนนี่รู้สึกจะแพ้ชาแมนนะผมโดนเปี้ยงเดียวไม่จริงอ่ะไม่ใช่อ่ะ damage เรามันเยอะเองอ่ะไม่ได้มีอะไรอ่ะ <laughs> ยิงเลยนี่นะสาดก็ให้เรียบร้อยแป๊บเดียวมาถึงหน้าบ้านศัตรูแล้วนะผมเสร็จโกถ้ามีแค่หมาก็คนเนี่ยผมว่าต้องมีสัตว์อย่างอื่นบ้างว่ะยีราฟยีราฟมาดากัสการ์นี่ <laughs> มาดากัสการ์นี่มันจะมียีราฟไหมก็ไม่มั่นใจนะผมแต่ว่าก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะผมโอเคต้องมีแมวอุ้ย กอริลลากอริลลานั่นแหละกอริลลาเลยมึง <laughs> มาอุ้ย ตีแมวซูโม่ผมกระเด็นกระดอนไปเลยอะอย่างนี้มันต้อง <laughs> จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบแล้วว่ะมันไม่ได้ว่ะอุ้ยมันก็กระเด็นไปเหมือนกันนะ <laughs> มันก็กระเด็นไปเหมือนกันนะอุ้ยแมวปลายก็ยังกระเด็นเลยอะ มันกระเด็นไปสองทีแล้วเกมนี้ต้องกระเด็นสามทีนะผมถึงจะตายนะนะน่าจะใช่นะสำหรับตัวเก่งๆอื่นๆนะผมดังนั้นไม่ต้องไปกลัวมันใดๆทั้งนั้นเรียกว่าซื้อออกมาจะจัดอุ้ย แมวไอ้นี่อุ้ย กอริลลาตบทีเดียวหงายท้องเลยทีเดียวเราโอ้โหทั้งแผงเลยทีเดียวได้แสยิงเลเซอร์ ให้มันรู้กันไปตายหมดเช็ด <laughs> ไม่เท่าไรหรอกเลเซอร์ฉันพลังแรงมากฉันอัพมา สุดจัดเลยทีเดียวโอ้โหมันตายยากตายเย็นว่ะโอเคชนะแล้วนะผมได้ หกพันหกร้อย นะอ่าได้ของรางวัลธรรมดานะผมก็เป็นต้นไม้ต้นนี้นะมีแมวใหม่อีกแล้วโอ้ย อ่าแมวพิเศษด้วยอ่ะตัวอะไรวะเนี่ย แมวซอมบี้ <laughs> เฮ้ยมันได้อย่างงี้ดิโอ้โหหนึ่งร้อยยี่สิบอาหารแมวนะผมซึ่งผมยังมีไม่พอนะผมอ่าศึกษาที่สถาบันวิจัยภาพยนตร์นะผมอ่าโรงเรียนเอฟเฟกต์พิเศษและการแต่งหน้าเป็นวิชาเอกนะผมเก่งกับศัตรูสีแดงอ๋อเขาไม่ได้เป็นซอมบี้จริงๆนะผมเพราะว่าเขาไปเรียนมาที่มหาลัยเอฟเฟกต์การแต่งหน้านะผมภารกิจอะไรผ่านมา อุ้ยสวยโลนจะจัดเลยได้รับอาหารแมวยี่สิบอุ้ยยังเหลือเยอะเลยเนี่ยที่ผมต้องรับนะผม อ่ะวันนี้ก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับผมสำหรับเกม Battle Cat นะ เพราะว่าคลิปวิดีโอก็เริ่มจะยาวแล้วนะ ถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วย เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะ แล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลย ฝากกดกระดิ่งให้พี่ป๊อปด้วย ส่วนตอนนี้ผมนายป๊อปสแมนก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ